ชื่อแพรวค่ะ
ครับอายุปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบหกค่ะ
มาจากไหนฮะ
นิวซีแลนด์ค่ะ เป็นแม่บ้านค่ะ YouTube ค่ะ ดูได้หกเดือนค่ะ ไม่รู้ <laughs> แอบมา โหนกแก้ม ร่องแก้มลึกตา แล้วก็จริงๆอยากทำจมูกด้วยค่ะ มีคนทักหลายคนค่ะ ร่องตาลึก ร่องน้ำหมาก โหนกแก้มสูง โบท็อกไม่เคย แต่ทำตาเมื่อสามสิบปีที่แล้วล่ะค่ะ เป็นคนไม่ชอบร้อยไหมกลัวเจ็บ เป็นคนกลัวเจ็บที่ไม่อยากไปทำเกาหลีเพราะกลัวเจ็บ เห็นที่อื่นเขาเจ็บเป็นแผลเป็นกลัว เห็นเพื่อนเป็นร้อยไหมหน้าบวมก็กลัว สวัสดีค่ะ เห็นตัวจริงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ทำไมตัวเล็กมากเลย
หลับอยู่หรือเปล่า
สวยมากค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ดีใจที่เจอดอกเตอร์ คุยแต่ไลน์
คุยแต่ไลน์กันใช่ รีบบึ่งมาสุดฤทธิ์เลย ทำไมเขาทิ้งเราเด็กคนนั้นเยอะ เด็กกว่าเราเยอะเหรอคะ
อืมเยอะเขาเคยทำหน้าทำตามาเยอะ
เขาทำศัลยกรรมมาเยอะ เขาเลยสวยขึ้นเยอะ
เขาก็สวยนมทำนมทำตามาเขาก็สวยเด็กอ่ะสี่สิบหก เพื่อนกัน
อืม เจ็บนะ
เจ็บ
เป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยซะดีกว่า
ใช่
แล้วเพื่อนเนี่ยคบกันมานาน
นานช่วยเหลือทุกอย่างเลี้ยงลูกให้
หักหลัง
เลี้ยงลูกให้เขาด้วย
สู้ๆนะ โอเค ยินดีด้วย
ค่ะ
ตา หายใจลึกๆ ห้ามตื่นเต้นและห้ามคิดเรื่องอกุศล
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิดดีอย่างเดียวนะคะ ตอนนี้เราจะได้สวยๆนะ
ค่ะ
คิดอกุศลเราไม่ดีนะ
ค่ะ
จำตัวเองได้ไหม สิบเจ็ด วันที่แล้ว พี่แพรว จำได้ไหม
ไม่รู้จัก
<laughs> ไม่รู้จักแล้วใช่ไหมคะ หน้าดุ หน้าไม่หวานเหมือนตอนนี้ขนาดยังบวมอยู่ ดอกเตอร์ก็เห็นแล้วว่าคุณพี่หวานขึ้น ละมุนขึ้น แต่ก่อนนี้หางตาพับเป็นกระจุกเลยตอนนี้ดีขึ้น
ตีนกาเยอะมาก
ตีนกาเยอะมาก แล้วก็ความเป็นแอ่งลึกตรงนี้นะคะ
อืม
จะเห็นชัด อ่ะเรามาดูกันนะคะว่าผิวที่คุณพี่หยาบกร้านรูขุมขนที่เคยเป็นสิวตอนวัยรุ่นเนาะ
อ่า
เนียนขึ้น
อ่า
ยอมรับไหม ผิวเนียนขึ้นแล้วก็กระกับฝ้าเนี่ยกระจ่างขึ้น ดู bright ขึ้นหน้าดู bright ขึ้น โอเค คอดีขึ้นไหม ตึงนะคะ คอตึงขึ้น เหนียงหายไป แล้วก็ตาสองข้างที่ไม่เท่ากัน ตอนนี้มันดู มันดู balance กันมากกว่าเดิม จากเดิมมันดู drop กันเยอะมาก จนเห็นความแตกต่างได้เยอะ สิบเจ็ดวันที่ผ่านมาชีวิตเปลี่ยนยังไงบ้าง
ก็ดีขึ้นนะ
ดีขึ้นยังไงคะ ส่องกระจกแล้วบอกกับตัวเองว่าไง
<laughs> ก็สวยขึ้นนะ
ภูมิใจ ทั้งที่ยังตุยๆยังไม่เข้าที่แต่ก็รู้ตัวเองแล้วว่าสวยขึ้นเนาะ ญาติญาติล่ะ มีใครชมบ้าง เพื่อนๆล่ะ
อืม
ลูกหลาน
เขาก็ยังบอกว่าหน้ามันตึงๆดูดีขึ้นเยอะ
อืม อืม คุณสามีเห็นยัง
เขาหนีไปแล้ว
อ้าว
เลยแอบมาทำคนเดียว <laughs> เออ
เอาจริงเหรอคะคุณพี่ ที่ดอกเตอร์พูดนี่กำลังแทงใจคุณพี่อยู่เหรอ
ถึงมาทำสวย
อันนี้ไม่ทราบมาก่อนเลยนะคะ นี่ไม่ได้เตรียมกันนะ เห็นบอกว่าไม่ได้บอกเขา แต่จริงๆคือเขาทิ้งไปแล้ว เขาทิ้งไปมีคนที่เด็กกว่าเราเหรอ ผู้หญิงคนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
สี่สิบกว่าเหมือนกัน
สี่สิบกว่า
อืม
สิ่งที่คุณพี่ฝังใจกับความเจ็บปวดที่คุณสามีกับเพื่อน love หักเหลี่ยมโหด เพื่อนรักน้อง love เป็นทั้งน้องเป็นทั้งเพื่อน
พูดไปแล้วไม่กลัวหรอก
ที่ผิดหวังกับชีวิตสามีทิ้งเหมือนกัน ผู้หญิงคนนี้นะคะ อายุจะสี่สิบเก้าแล้ว เราไม่ออกชื่อนะคะ เมื่อเขาได้เจอเขาจะได้รู้ว่าคุณกำลังทำร้ายความรู้สึกของพี่แพรวขนาดไหน ณ วันนี้ความเจ็บปวดยังคงไม่หายไป พูดถึงทีไรน้ำตาพี่ก็คลอทุกทีเลย เป็นน้อง love เป็นเพื่อน love ที่ถูกสามีทิ้ง แล้วพี่แพรวเนี่ยช่วยเหลือ เอามากินมาอยู่มาดูแลช่วยเลี้ยงลูกให้เขาด้วยใช่ไหม สุดท้ายขโมยสามีเราไปซะงั้น แล้วสามีบอกกับเราว่าไงคะคุณพี่ เขาเขาแก้ตัวกับคุณพี่ว่าไงบ้าง
ก็ชอบอ่ะ
เขาชอบ ปรบมือข้างเดียวไม่ดังนะของแบบนี้ ถูกต้องไหม ของแบบนี้ต้องปรบมือสองข้าง คนสองคนต้องคุยภาษาเดียวกัน รอบนี้นะคะรายการผ่าตัดของพี่แพรวของด็อกเตอร์เนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียกน้องแพรวแล้วนะคะเพราะว่าหน้าเด็กลงเยอะเลยทั้งที่บวมอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็มีดึงหน้าสามส่วนแล้วก็ดึงคอไปเก็บดึงเหนียงแต่ขอร้องนะคะว่าต้องดูเธออีกหกเดือนเห็นบอกจะกลับมาให้ด็อกเตอร์ได้สัมภาษณ์อีกรอบจะขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะเพราะโดยส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้สัมภาษณ์หลังจากนั้นคือทุกคนกลับต่างประเทศไปแล้วต้องรอครบหนึ่งปีก่อน ถ้าพี่แพรวกลับมาแวะมานะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอเคมาดูแผลกันนะคะให้กับหลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องโหนกแก้มสูงกว้างและใหญ่นะคะและทำให้แอ่งบริเวณใต้ตาล่างเนี่ยเป็นแอ่งเนี่ยมีปัญหาอย่างพี่แพรวเนี่ยจะได้รู้ว่าวิธีแก้ไขเนี่ยเป็นอย่างไร คุณพี่ไปสระผม ช่างเสริมสวยบอกว่าอะไร
ไม่มีรอยแผลเป็นเลยไปดึงหน้ามาเหรอ ไม่เห็นมีแผลเลย
<laughs> แล้วได้อวดซ้ำไปว่าอ๋อน้องพี่อะนะยุบโหนกแก้มด้วยแหละดึงคอด้วยแหละ
อืม เราบอกว่า ดีใจที่ไม่มี
ก่อนทำกังวลเรื่องแผลมาก
ใช่ทุกคนกลัวแผลไงกลัวแผลอืม
อ๋อฮะ ทำให้ได้เห็นแล้วว่าฝีมือศัลยแพทย์ตกแต่งไทยเหนือกว่าต่างชาติ โอเค วันนี้คุณพี่ภูมิใจไหมที่ได้เข้าร่วมโครงการ
ภูมิใจมาก ค่ะ
สวยอย่างปลอดภัย
ค่ะ
ยุบโหนกอะไรก็ไม่เจ็บจริงเนาะ
อืม
และจากนี้ไปดรจะรอฟังข่าวดีชีวิตใหม่ของคุณพี่ที่จะเจอเนื้อคู่คนใหม่
ค่ะ
แล้วก็ไปเย้ยหน้าผู้หญิงที่เราเลี้ยงดูชุบเลี้ยงเขามานะคะ เยียวยาเขามาเนี่ยให้เขาได้เห็นว่าเราสวยกว่า เราดีกว่า โดยเฉพาะตรงนี้เราดีกว่า หัวใจเราดีกว่า ยกให้เขาไปเลย โอเคไหม
ดีค่ะ
นะคะ ดรขอน้อมกราบเป็นกุศลจิตที่คุณพี่ได้กรุณากับสังคมกับบุคคลที่อยากสวยและมีปัญหาเหมือนคุณพี่ในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
มาถ่ายรูปคู่กันเนาะ
ดีใจ สลาดสวยต้องด็อกเตอร์เซปิง